สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อน รายการจิบกาแฟคุยดาบ ก็พบกับผม เอโขไทยนะครับ ยูทูบเบอร์มือสมัครเล่นคนเดิม วันนี้ก็ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ละ ผ่านมาแป๊บๆเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ก็ น่าจะเป็นช่วงวันหยุดยาว อีกช่วงหนึ่งเนาะวันจันทร์ก็เป็นวันหยุดวันเฉลิมพระชนมพรรษา รอสิบนะครับ ก็ หยุดพักผ่อนก็ทำกิจกรรมที่รักดูแลครอบครัวอยู่กับครอบครัวนะครับ ก็อยู่กับของที่เรารักด้วยนะครับหลายคนก็คงนั่ง ดูแลความสะอาดเนาะดูแล ดาบดูแลศาสตราวุธโบราณก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ผมใครที่เข้ามาแนะนำตัวผมเอโขไทยนะครับเป็น คนที่ชื่นชอบในศาสตราวุธโบราณแล้วกันนะครับแล้วก็ มีการ รับแลกเปลี่ยนซื้อขายนะครับใครที่มีของอยู่ที่ บ้านแล้วไม่รู้ว่า มันเป็นของยุคสมัยไหนเก่าไหม ก็ส่งมาสอบถามได้นะครับหรือยินดีจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อไป ใช้ใน ความจำเป็นชีวิตประจำวันก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ก็ มีเบอร์โทรอยู่เนาะข้างล่าง ในหน้าปกเลยนะครับ ให้เบอร์โทรละเดี๋ยวนี้โทรปรึกษาได้นะครับพอมีเวลาคุย ประชาสัมพันธ์นิดนึงวันที่สิบสองตุลาคมนะครับ ที่วังน้อยร้านอาหารลุงนวยเนาะก็อยู่ติดกับ เส้นวงแหวนเลยไปง่ายนะครับอยู่ทางเข้ากรุงเทพเลยนะครับ ก็มีงาน จัดแสดงศาสตราวุธโบราณนะครับทั้งประเทศ ก็มีของที่หาชมได้ยากหลายๆชิ้นมาจัดแสดงนะครับ วันเวลาก็ประกาศลงไปเดี๋ยวจะแจ้งไปในเพจนะครับผมมีเพจชื่อเพจเพื่อนรักดาบนะ ก็พิมพ์หาตามหน้าปกได้เลยก็มี ให้ความรู้เรื่องดาบมีซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับก็มีอยู่หน้าเพจกิจกรรมทั้งหมดอ่า วันนี้มีดาบที่น่าสนใจมาให้ชมสองเล่มนะครับ เป็นดาบที่ค่อนข้างจะ สวยมากแล้วก็พบเจอได้น้อยนะครับ ขอดมยาดมหน่อย <laughs> ช่วงนี้ติดยาดมตั้งแต่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาคัดจมูกตลอดเลยโดนฝุ่นหน่อย หรือว่าไม่ค่อยจะออกกำลังกายด้วยช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยก็ร่างกายอาจจะ ไม่ค่อยแข็งแรง จะกลับเข้าวงการวิ่งนะครับก็ยังไม่รู้จะกลับยังไงเลย <laughs> จะวิ่งจะวิ่งมา สี่ห้า ปีตั้งแต่โควิดแล้ว หยุดไปนานพอจะเริ่มใหม่มันก็ขี้เกียจนะครับ อ่ะคุยเยอะไปละวันนี้มาชมนี่ เล่มแรกนะครับ อ่าถ้าเห็นอย่างนี้เราก็จะเห็นว่า รูปลักษณ์แบบนี้จำง่ายนะครับก็เป็นดาบคอบัวบางคนก็เรียกคอบัวนะครับแบบนี้คอบัวสองชั้นหรือว่าเรียกดาบสามป้องนะครับก็เป็นสามป้องก็มาคำจากที่เราเรียกได้มันมีสามป้องแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นดาบหลวงเนาะ แต่เป็นงานบูรณะนะครับ ก็บูรณะโดย พี่วิทย์หนุมานเหยียบลงกานะครับเล่มนี้งานฝักไม้สวยมากนะครับดู แล้วก็รัดทองเหลืองลมดำทำเก่านะครับ อ่า มาดูใบดาบกัน นี่ของหายาก rare item นะครับ ถ้าเราเคยได้ ฟัง นวนิยายเนาะเขาเรียกว่านวนิยายไอ้เขาเรียกอะไรเดียให้มันเหมาะครับ บทประพันธ์นะใช้คำเพราะๆหน่อย <laughs> บทประพันธ์เรื่องขุนช้างขุนแผนเนาะ เราจะได้ยินดาบฟ้าฟื้นว่า ในกรก็เป็นอะไรนะศอกกำมาหน้าลูกไก่นะครับอ่าเล่มนี้คือดาบหน้าลูกไก่นะครับ หรือว่าถ้าเรียก ทางการในศัพท์ ที่เขาวิชาการเรียกกันก็คือหน้าตะไคร้นะครับ หน้าตะไคร้คือไม่ใช่เสียงพ้องเป็นหน้าลูกไก่นะก็คือคำว่าหน้าตะไคร้ก็คือดาบลักษณะนี้เลยนะครับ เนี่ยดูหน้าเห็นไหม ลูกไก่ก็คือตรงเนี้ย ปลายตรงเนี้ยมันจะงอยจะงอยคล้าย ปากของลูกไก่เนาะ ถือว่าอันตรายมากนะดาบเล่มนี้ เวลาเราฟันไปเนี่ยครับ เราตวัดขึ้นเนี่ยไอ้จะงอยตรงนี้เนี่ยโคตรอันตรายเลยคิดดูถ้าจะถ้าจะงอยตรงนี้แม่งโดนปลายคาง โดนหน้าโดนตาอะไรแบบบาดเจ็บได้เยอะนะครับ เล่มนี้ก็เป็นใบ ใบดาบเก่านะใบเนี้ยในวงการก็ คุยกันลึกสุดก็ถึงประมาณรอสามเนาะ อ่า ถ้าใหม่สุดก็ประมาณรอห้าประมาณนี้นะครับ ก็ร้อยกว่าปีนะมีร้อยห้าสิบปีนะเป็นดาบ อ่าเป็นดาบหลวงเนาะแต่เนี้ยออกมายังไงอ่ะก็คือเมื่อก่อนเขาก็จะคงแจกจ่ายไปตามหัวเมืองต่างๆที่จะ ตอนที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนไปใช้กระบี่เนาะพูดอย่างนี้ดีกว่า สังคมเราก็ยังมีใช้ดาบใช้อะไรตามตามหัวเมืองต่างๆอยู่นะครับเขาก็จะส่งไปให้มันก็จะมีตกค้าง บ้างตามหัวเมืองสำคัญสำคัญนะครับแล้วก็ อยู่ใน พิพิธภัณฑ์ พระที่นั่งจักรีก็มีอยู่นะอันนี้ครับลองไปดูได้เหมือนกันเป๊ะนะครับ ก็ส่วนมากที่เจอก็จะเจอแต่ใบนะครับไม่ค่อยเจอสมบูรณ์เขาอาจจะยังไม่ได้ประกอบหรือค้างอยู่อะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นใบดาบที่มันสวยมากนะครับเล่มแรกก็เป็นนี่ แบบนี้เลยนะครับเดินล่องเลือด ลึกๆที่เราเรียกว่าขูดล่องเลือดนะครับ ใบก็ มาตรฐานจะเท่ากันเกือบทุกเล่มนะครับ ใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ สันก็ประมาณ หกเจ็ด มิลสันไม่หนานะ แต่ดาบมันแข็งแรงมากนะครับ ทรงก็จะโค้งๆหน่อยต่างจากดาบ <coughs> ดาบภาคกลางเนาะ ที่เป็นยุคต้นๆยุคอยุธยาหรือว่าต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยมันจะ มันจะหลังตรงเนาะแต่เนี้ยมันจะโค้งๆคล้ายๆดาบทาง ทางล้านช้างนะครับแต่เป็นดาบ ยุครัตนโกสินทร์นะ ก็คือช่วงรอรอสามถึงรอห้าประมาณนี้แหละ เป็นดาบที่ยอดนิยมอีกอีก อีกเล่มหนึ่งนะครับในวงการหน้าลูกไก่เพราะก็ดังมาจากดาบฟ้าฟื้นเนาะ ของขุนแผนแล้วก็หน้ามันก็เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยประมาณนี้นะครับ สวยนะเล่มนี้ถือว่าสวยมาก ทำมาได้ balance ดีมากนะครับงามหงาย ก็ระวังนิดนึงนะครับมันมีดาบที่เขาตี ขึ้นมาถอดใบขึ้นมาจำลองขึ้นมานะครับมันไม่ใช่ของปลอมนะแต่ว่ามันเป็นงานใหม่คือถ้าจะเป็นงานใหม่ก็ต้องแจ้งงานใหม่นะครับแต่ว่าทำแบบโบราณอะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะไปทำเก่ามาแล้วมาบอกขายว่าเป็นของเก่าอันนี้ก็ต้องระวังอันตรายนะครับ สวยนะเล่มนี้ถือว่าสวยมาก โอเค เนาะชมกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ดาบหน้าลูกไก่ หรือหน้าตะไก่นะครับ ใบยี่สิบสองนิ้ว ถือว่าใบสวยนะอันนี้ครับหน้า ใบสวยก็คือหน้าตรงนี้มันเนี่ยไม่ค่อยลบบางเล่มมันจะลบไปละนะครับก็คือจะงอยจะหายละอาจจะใช้งานเยอะ เหลือคล้ายๆปลายบัวนะครับ สวยงามอ่าเล่มที่สอง นี่เล่มที่สองเล่มนี้เลย ฝักแดงนะครับ ดูด้ามก่อนนี่ ด้ามหลุบเงินเกลี้ยงนะ สภาพเป๊ะมาก ท้ายบาทน้ำมนต์ก็ยังอยู่นะครับ ลวดก็เก่าๆด้ามยาวนะเล่มนี้ ด้ามสิบสามนิ้วเลยนะครับ พิเศษมันมีกระบังมาด้วยนะกระบังเดิมมันนะนะครับน่าจะเป็นงานวัฒนธรรมผสมออกจะลาวๆหน่อยกระบังดูนะฮะ กระบังเงินฉลุลายนะ ทีเด็ดนี่อยู่ที่ใบ ใบดาบหลวงพระบางนะครับเนี่ย ใบถือว่าใบสวยมากร่องเลือดใหญ่ แบบเนี้ย แล้วก็เสน่ห์ดาบล้านช้างก็คือดาบมันยาวเนาะ เล่มนี้ยาว ถือว่าเป็นดาบที่ยาวพิเศษนะยี่สิบห้านิ้วครึ่งนะครับก็คือดาบยี่สิบสามนิ้วเนี่ยเราก็ว่าเป็นดาบยาวละถือเป็นดาบยาวละ อันนี้ยี่สิบห้านิ้วครึ่งนะครับ ทรงใบสวยมาก ให้ดูใบ ไม่มีตำหนิเลย อันนี้มีลายด้วยนะลายลาวเขาจะตอกบางๆอย่างนี้นะครับ ฟ้ามันครึ้มนิดนึงนะครับฝนเพิ่งหยุด ตอนแรกว่าจะไม่ทำ อี พี แล้วเห็นฝนหยุดก็เออมี เอฟ ซี ทักมาใน Facebook บอกอยากชมพี่เล่มนี้ก็เลยอ่ะเอามาชมไม่ชมเอามาทำให้ชมนะครับดูร่องเลือด ดูใบดาบ ใบดาบแบบนี้เนี่ยมีเงินกำเงินมาสี่ห้าหมื่นถ้าเขาไม่ขายก็หาไม่ได้นะครับหรือว่าเขาอยากจะขายแต่ มันไม่มีของมันก็หาไม่ได้เนาะบางทีความอุปสงค์กับอุปทานมันไม่ต้องมันไม่ตรงกันนะครับ ปลายก็ เนี่ยตอกลายนะครับ สันจั่วนะ สันจั่ว ประมาณ สิบเอ็ด สิบสองมิลได้นะครับ ถือเป็นดาบที่สวยมากสวยสวยลงตัวมากๆนะครับเนี่ย ล้านช้างหลวงพระบางนะครับ ยี่สิบห้านิ้วครึ่ง จะให้ชมเนาะ มี เอฟ ซี ไกลถึงนู่นนะครับสวิตเซอร์แลนด์ขอชมอยากชมเล่มนี้บอกสวยมากพี่ทำให้ชมหน่อยจัดให้นะครับ เป็นน้องบอลสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ถือว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างสวยใบยาวเนาะก็ทรงใบล้านช้างก็จะเป็นแบบนี้ประมาณทรงปลายไว้ ใบยาวๆนะครับ อันนี้เล่มพิเศษทั้ง ร่องเลือดใหญ่ทั้งมีตอกลายปลายใบกับโคนใบนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับช่วยฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับก็จะเอาดาบมาให้ชมเรื่อยๆนะครับเป็นสไตล์พูดคุยกันไปประมาณนี้นะครับไม่ได้เชิงวิชาการมาก อย่างน้อยก็มีพื้นฐานการดูดาบเก่าได้นะครับ ก็ได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างก็ยินดีรับคำวิจารณ์ทุกอย่างนะครับ ช่วยฝากกดกระดิ่งนะถ้ามีเยอะมี อี พี ใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก็ผมเอกโขไทย ขอขอบคุณครับแล้วช่วงนี้ขยันทำ อี พี นะเช้าๆก็จะทำให้ชมบ่อยๆอาจจะมากกว่าอาทิตย์ละครั้งนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสวัสดีครับ